ตอนนี้ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าพรรคเพื่อไทยจับไม้จับมือกับพรรคประชาธิปัตย์ในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็มีภาพประวัติศาสตร์นะครับที่ทางเลขาธิการพรรคเพื่อไทยได้ส่งเทียบเชิญให้กับเลขาธิการของพรรคประชาธิปัตย์ใครจะไปคิดใครจะไปฝันนะครับว่าจะมีภาพนี้เกิดขึ้นได้ แต่ว่าสุดท้ายก็เกิดขึ้นมาจริงๆ ที่มาที่ไปของสูตรจัดตั้งรัฐบาลนี้เป็นอย่างไร แล้วมีเสถียรภาพมากน้อยขนาดไหน วันนี้นะครับชวนอาจารย์บรรวิชิตบุญโปร่งมาพูดคุยกันนะครับ อาจารย์บรรวิชิตสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับคุณ MONAI ครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมนะครับ
ที่มาที่ไปของสูตรเพื่อไทยจับมือกับประชาธิปัตย์ในการตั้งรัฐบาลเนี่ยมีที่มายังไงครับอาจารย์ครับ
ผมคิดว่าเป็นการที่ สมคบคิดกันอย่างเป็นระบบนะครับเพียงต่อเพียงแต่รอไทม์ไลน์หรือเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นเอง นะครับเพราะว่าประชาธิปัตย์เองมีความพร้อมตั้งแต่ครม.เศรษฐาชุดที่แล้ว นะครับที่พยายามหาเข้าทางเข้ามาแต่เข้าไม่ได้ด้วยจังหวะที่เสียงของพรรคร่วมรัฐบาลในนั้นมันเกินนะมีสามร้อยสิบสี่เสียง แต่ว่าเหตุการณ์ที่เอานำไปสู่เป็นข้ออ้างหรือการที่จะปรับ นะดึงใครเข้าดึงใครออกเนี่ยเห็นผลตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหาคมคือวันที่โหวตนายกรัฐมนตรีนะฮะคนใหม่ซึ่งก็ได้คุณแพทองธาร ประกอบว่าตัวผู้เล่นหลักสำคัญนะครับอย่างพรรคพลังประชารัฐคุณประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก็ติดภารกิจนะมีข้ออ้างเรื่องไปรับนักต้อนรับนักกีฬาซึ่งแบ่งระดับความสัมพันธ์ไม่ถูก นะครับแล้วก็นี่คือเป็นมูลเหตุหนึ่งนะครับที่เป็นเชื้อมูลของความไม่พอใจ นะครับแล้วก็มันก็มีการปล่อยสงครามข่าวสารออกมาเป็นระยะว่า ผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยอย่างคุณทักษิณชินวัตรบอกต้องไม่มีวงสุวรรณในครม.ชุดนี้
อืม
ถูกไหมฮะตอนนี้ก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่จนกระทั่งว่าอันนี้ผมคิดว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยน่าจะรับโจทย์หรือเข้าใจสถานการณ์ความต้องการของคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยดี นะฮะ ประกอบว่าคือการที่รู้สึกว่าไม่เอาวงสุวรรณเนี่ยนะฮะแล้วเผอิญว่ามีประเด็นเรื่องจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง พลเอกประวิตรและเครือข่ายอาจจะพลาดมองว่าคุณธรรมนัสน่าจะเป็นสายล่อฟ้าหรือเป็นระเบิดเวลา คุณธรรมนัสก็เองก็รอจังหวะที่จะหาทางประกาศอิสรภาพ ประกาศความเป็นไทยกับตัวเองเนี่ยผมคิดว่าคุยกับคุณทักษิณว่าจะจัดการปิดสวิตช์สามปอยังไงแต่งั้นการปิดสวิตช์สามปอคือการดึงบริการใช้บริการคุณธรรมนัส นะครับคือเรื่องแค่นี้มันคุยกันได้นะครับว่าคือด้วยก็รู้ว่าคุณประวิตรชราภาพมากนะครับคนจะพูดคนผู้สูงอายุจะพูดอะไรก็ปากกรพาไปไปเรื่อยนะคือเอ๊ะทำไมท่านมาหารือผมก่อนอันนี้ก็ว่างไว้ขอโทษขอโพยจบกันในพรรคได้ไงได้นะแต่เนี่ยเป็นช่องมูลเหตุแค่ประโยคแค่นี้แหละนะหรือว่าผมรับใช้มานานมาเพียงพอแล้วอันนี้ได้ทดแทนอะไรกันไปหมดแล้วเนี่ย
ครับ
นะฮะนั่นเท่ากับว่า อ่าเท่ากับปิดสวิตช์สามปอในรูปแบบของพรรคเพื่อไทยโดยผ่านเกมของคุณธรรมนัส ซึ่งเราก็มาเห็นว่าแล้วพอเสียงเนี่ยทำให้พรรคพลังประชารัฐย่อยสลายถดถอยเนี่ยงั้นพอเสียงมันรู้สึกว่าจะดึงเข้ามาเดี๋ยวก็ถูกร้องใจทำอีกถูกไหมครับว่าดึงพรรคการเมืองว่าไปแทรกแซงไปครอบงำประชาธิปัตย์จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลที่สุด
อืม
เหมาะสมที่สุดในสถานการณ์ที่เข้ามาเบียดมาแทรกแต่เป็นผลประโยชน์ที่ลงตัวเพราะ การที่ พรรคเพื่อไทยจะดึงร้อยเอกธรรมนัสไว้ก็คงไม่ได้นามใช้พลังประชารัฐจะต้องเป็นโควต้าคนนอกแต่รักษาเก้าอี้โควต้าไว้ทั้งหมดนั้นห้าเก้าอี้ของพลังประชารัฐมันจะโดนเฉือนแบ่งไปยังที่ประชาธิปัตย์
อืม
และเป็นประชาธิปัตย์ที่มีสายสัมพันธ์แนบแน่นไม่ว่าคุณเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคเนี่ย
ครับ
คุณโมไนก็รู้ว่ามีสายสัมพันธ์สัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณธรรมนัสพรหมเผ่ามาช้านาน
อื้อ
นะ
ฮือ
แล้วการเป็นรัฐมนตรีร่วมกับคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการในรัฐบาลคุณประยุทธ์สี่ปีคุณธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีช่วยมาก่อน งั้นการคบค้ารู้จักหน้าตารู้จักวิธีคิดเนี่ยคิดหรือว่าเขาจะไม่นั่งกินกาแฟนั่งกินข้าวร่วมกันสักมื้อมันต้องมีมากกว่านั้น
ครับ
นะฮะนั่นเครือข่ายตัวนี้เป็นเครือข่ายของผู้กองแต่เพียงว่าในนามของประชาธิปัตย์ที่เข้ามาในจังหวะที่เหมาะสมพอดีและตัวประชาธิปัตย์เองก็ทำตัวให้มีพิรุธให้คนตีความแล้วตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหา นะฮะคุณชวนหลีกภัยก็เคยทักท้วงว่าเออควรจะ
อืม
เคารพมารยาทในฐานะบทบาทความเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านนะโอเคแหละว่าพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนในขณะนี้เขาโหวตไม่เห็นชอบใช่ไหมเราก็น่าโหวตไม่เห็นชอบในฐานะบทบาทฝ่ายค้านแต่มติของประชาธิปัตย์เขาก็ประชุมแล้วว่าของงดออกเสียงงดออกเสียงมันตีความได้คือการทอดสะพาน
ครับ
นึกออกไหมฮะ
อืมครับ
คือถ้าคุณเป็นฝ่ายค้านตลอดไปคุณต้องไม่เห็นชอบแต่คุณงดออกเสียงเนี่ยแปลว่าเป็นอาการแบ่งรักแบ่งสู้ว่าเป็นมารยาทว่าบทบาทหนึ่งผมเป็นฝ่ายค้านนะผมเห็นชอบกับท่านไม่ได้แต่ขณะเดียวกันผมก็ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันผมก็เลยออกทางที่ดูดีที่สุดว่าเป็นงดออกเสียง
อา ครับ
แต่นั้นพอเป็นประชาธิปัตย์ออกมาในรูปแบบนี้มันไม่คาดเกินเลยนะครับว่า
อืม
แล้วก็รอใครสักคนที่ในพรรคเพื่อไทยในสมาชิกพรรคการประชุมกรรมการแบบ อ่านะฮะมีเสียงหลุดออกมาว่ามีมติไม่เอาพรรคพลังประชารัฐซึ่งเราก็รู้ว่า
ครับ
มันไม่เคยมีมาก่อนว่าไอ้พรรคแกนนำจะมาประชุมโหวตว่าเอาใครไม่เอาใครซึ่งปกติคุณโมไนก็รู้ว่า
ใช่ <chuckles>
เจ้าของพรรคหรือกรรมการระดับสูงจริงๆที่บอกเฮ้ยจะเอาใครไม่เอาใครแต่นี่สมาชิกพรรค อู้ฟังดูเป็นประชาธิปไตยนะว่าเพื่อไทยนี่ฟังเสียงส่วนมากนะครับแต่คราวนี้ผมคิดว่ามีเป็นเกมหยอดบอกเอ้ยเป่าหูบอกแล้วว่าเฮ้ยกระซิบข้างหูบอกเอ้ยช่วยบอกหน่อยเถอะว่า
ครับ อืม
ให้ไม่เอาพลังประชารัฐ
ครับ
เกมมันเลยมาเป็นแบบนี้ฮะคุณโมไน
แต่ว่าข้อดีข้อเสียนะอาจารย์ครับ คือพลังประชารัฐเขามี สี่สิบ เสียงเลยนะ แต่ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยมีแค่ ยี่สิบห้า แล้ว ยี่สิบห้า ที่ว่านี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมาครบ
มา
ยี่สิบห้า ด้วย เพราะอาจจะหายไป สี่ อีก อาจจะเหลือแค่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะ อาจารย์มองยังไงบ้างครับ
คุณ คุณโมไนนี่ก็ได้ยิ่งกว่าคุ้มยี่สิบเอ็ดเนี่ยมาแน่ๆประชาธิปัตย์แต่ขณะเดียวกันกลุ่มของผู้กองผมว่าประมาณยี่สิบห้าหรือยี่สิบหก เขาจะอยู่ฝ่ายค้านแบบเต็มใจไม่เต็มใจแต่การทำหน้าที่เดินเข้าเดินออกเนี่ยตามกระทรวงตามอะไรที่รับผิดชอบเชื่อเหอะกลุ่มสายผู้กองก็ยังเดินนะฮะเคยมาเยี่ยมผมก็ประมาณสี่สิบหก
อืมครับ
สี่สิบเจ็ดเสียงอ่ะ นะคุ้มกว่าเยอะมากกว่าเดิมอีกจำนวนคุ้มค่าแล้วว่าทำอย่างเงี้ยคือหนึ่ง
อืม
กินรวบฮอสรวบยอดเลย คือปิดสวิตช์สามปอทำให้พลังประชารัฐแตกนะ เอาคืน สอง ประชาธิปัตย์ที่เคยสู้รบปรบมือกันมานะ ว่ายิกทักษิณยิกยิ่งลักษณ์ในโค่นล้มอะไรระบอบทักษิณเนี่ย คุณใช้ไม่ได้อีกแล้ว แม้คนจะบอกว่าผู้บริหารชุดนี้ไม่ได้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องหรือการต่อสู้กับรัฐบาลคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ในอดีตก็ตาม แต่แบรนด์โลโก้ประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
มันเท่ากับสลายความศรัทธาของคนในพื้นที่โดยเฉพาะในภาคใต้
เรื่องของพลังประชารัฐอาจารย์ครับ
ครับ
คือเพื่อไทยเนี่ยไม่กังวลหรือว่าพอผลักพลังประชารัฐไปเป็นฝ่ายค้านกับพรรคประชาชนแล้ว เขาอาจจะมีการร้องเรียน ไม่รู้แหละจะจากคนในพรรคหรือสายสัมพันธ์จากคนในพรรคต่อคิวจะเป็นการร้องตัวคุณอุ๊งอิ๊งร้องตัวพรรคเพื่อไทยกังวลไหมอาจารย์ฮะ
ผมคิดว่าน่าจะเยอะ น่าคนได้กังวล แต่ผมมองงี้ว่าด้วยสไตล์คุณทักษิณเนี่ย พยายามจะ ต้องการให้เห็นศัตรูในที่แจ้งให้มากที่สุด คือรวบยอดเลยว่ามีใครบ้างที่โผล่ออกมา
โอ้โห ครับ
คือถ้าเกมมาขนาดนี้โดนตีข้างเดียว
เออ
โดนตีหัวข้างเดียว ผมว่าไม่น่าใช่คุณทักษิณ ยกเว้นจะทำปืนลั่นใส่ตัวเองแบบสม่ำเสมอนะ แต่ในขณะที่กินฮอส
<chuckles>
จัดการพลังประชารัฐจัดการประชาธิปัตย์ลามไปถึงอดีตกปปสในรวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะมาร่วมครม.กับหลานลูกเขาหลานเขาเนี่ย นะฮะ
อืม
อันนั้นเท่ากับว่ามวลชนเดิมที่เคยศรัทธากับคู่แข่งในอดีตเนี่ยมันละลายไปด้วยพฤติกรรมไปด้วยไอ้ที่บอกคุณทักษิณเป็นปัญหาเนี่ย
อืม
ทำไมคุณมาอยู่กับเขา หรือคุณมองโจทย์ยุทธศาสตร์ทางการต่อสู้ในสามเลือกตั้งร่วมกันว่าพรรคประชาชนคือศัตรูใหม่ของคุณที่ท้าทายยิ่งกว่าระบอบทักษิณใช่หรือไม่
ครับ
คุณทักษิณอ่านเองเนี่ยว่ายืนตัวเองเหมือนบนหน้าผาที่มันอันตรายลมมาแรงจะปลิวตัวเองจะร่วงเมื่อไหร่ก็ได้แต่
อืม
ตัวเองต้องการจะยืนอยู่หนึ่งเดียวที่จะมองรอบข้างทั้งหมดว่าคนที่เคลื่อนทัพเข้ามาหรือศัตรูที่ปรากฏหรือไม่ปรากฏเป็นใคร
อืม
ดังนั้นเราก็รู้ว่านักร้องตัวสม่ำเสมอเป็นใครคุณทักษิณหรือเครือข่ายเพื่อไทยคงเดาไม่ยากแต่คราวนี้เขาต้องการรวบศัตรูมาให้ที่แจ้งเอาละคุณเสรีพิสุทธิ์ปรากฏออกมาเดี๋ยวแถลง
ครับ อา
แล้วจะมีใครอีกนะ
อืม
บรรดาคนที่อยู่ในบ้านป่าเคยไปกินกาแฟขอคุณไปวิทย์ชิมหรืออันนี้อาจจะต้องมาชดใช้บุญคุณหรือการต่อสู้บุญคุณเพื่อเอาคืน แต่อย่าลืมว่าคุณประวิตรในวัยโรยลาหรือในอะไรต่างๆเนี่ยกระแสมันปลุกไม่ขึ้นนะฮะในในแง่ว่าคุณตัวความนิยมของคุณประวิตรเองแต่กระแสลงความที่จะต่อต้านคุณแพทองธารหรือคุณทักษิณเนี่ยในฝ่ายอนุรักษ์ก็จะรวมตัวกันติดหรือไม่เนี่ยน่าสนใจ แต่นั้นผมคิดว่าเป็นการรวบว่าใครที่ยังแบบยังจะ
อืม
มองแล้วว่าจะเอาคุณทักษิณหรือคุณแพทองธารลงให้ได้เนี่ยคือต้องการ รวมนะต้อนมาในพื้นที่กว้างอ่ะหรืออยากรู้ว่าเป็นใครบ้างมากกว่า ถึงตอนนั้นเขาก็คงหาทางรับมือต่อสู้ต่อไป
โอ้โฮ
คือดูแล้วคืออย่าคิดว่าอย่าไปปรามาสว่าคุณแบบเครือข่ายเฮ้ยทำอย่างนี้แย่คือกระจอกตัวเองหรือเปล่าว่าทำไมปล่อยให้นะ ฝ่ายหนึ่งเขามีอาวุธอยู่ในมือเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ
อืม มั่นใจว่าจะสามารถรับมือได้กับผลพวงที่จะตามมาการร้องเรียนสารพัดคดีนะฮะ
ครับ ครับ
ทีนี้ขอกลับมาประชาธิปัตย์อย่างที่อาจารย์บอกไปว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยสำคัญมาก แล้วหลายคนก็เป็นห่วงมวลชนหรือว่าฐานเสียงโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ประชาธิปัตย์ตัดสินใจแบบนี้มาปุ๊บเขาจะเสียฐานเสียงไปไหมครับ
โอ้พอสมควรเลยครับมากด้วยเพราะอย่าลืมว่าฉากทัศน์มันเปลี่ยนตั้งแต่การเลือกตั้งหกสอง หกหกแล้วว่าประชาธิปัตย์ถูกท้าทายในพื้นที่มากมายพรรคมากขึ้นตัวเองไม่ได้กินรวบเหมือนเมื่อก่อนเลยใช่ไหมซึ่งต่อไปนี้จะมีไม่ต่ำกว่าห้าพรรคที่จะเข้าไปแชร์ริ่งพื้นที่แบ่งโซนในพื้นที่ภาคใต้อย่าลืมนะฮะว่าภูมิใจไทยดีวันดีคืนใช่ไหมฮะโดยฝั่งอันดามันนะครับพลังประชารัฐยังไม่รู้ว่ายังคงสภาพเดิมพรรคอยู่ไหมแต่รวมไทยสร้างชาติที่เป็นประชาธิปัตย์แยกออกมานะครับถ้าเขาเล่นการเมืองต่อก็คงได้รักษาฐานเสียงได้แล้วสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นภาคประชาชาติซึ่งย่องยอมรับประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้เข้มข้นตรงนั้นนะครับดังนั้นแม้กระทั่งแม้พรรคประชาชนในภูเก็ตเองที่เป็นก้าวไกลเดิมเขาก็ในปาร์ตี้ลิสต์ในภาคใต้เขาก็มาเป็นที่หนึ่งในระดับบัญชีรายชื่อใช่ไหมแม้เขตยังไม่ประสบความสำเร็จดังนั้นประชาธิปัตย์ต้องต่อสู้กับตัวเองมากกว่าต่อสู้กับศัตรูนอกจากศัตรูคู่แข่งทางการเมืองที่เกิดใหม่เนี่ยตัวเองต้องต่อสู้กับตัวเองคือวิกฤตศรัทธาภายในพรรคนะแล้วก็วิสัยทัศน์ของผู้บริหารด้วยที่เขาก็มองไม่เหมือนเดิมนะครับเขามองในเรื่องการเมืองแบบบ้านใหญ่การเมืองต่อสู้ในระบบเขตไม่อิงเรื่องระบอบทักษิณระบอบอะไรอีกแล้วไงฮะนะ
อืม โอ้ ครับ อืม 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 ครับ อืมเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า
เอาแค่ตัวเองรอด
ตอนนี้การเอาตัวเองรอดนี่ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าการจะเรียกความเชื่อมั่นหรือว่าฐานเสียงกลับมาได้ก็คือการทำหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการให้ดีใช่ไหมครับ
มันก็ไม่ไม่ถึงขั้นจะแบบว้าวขนาดนั้นคุณ
หรือยากยากอีก
ยากมากเพราะว่าหาตัวทั้งทีทำไมต้องหาตัวที่ดีกว่านี้ควรจะได้นะคือโดยเฉพาะในแง่ของประชาธิปัตย์เองเนี่ยคุณเฉลิมชัยเองเสียรังวัดไปเยอะตั้งแต่สมัยเป็นเลขาธิการพรรคว่าจะไม่กลับมาเล่นการเมืองอีกเลยถ้าตัวเองได้สสน้อยกว่าเดิมนะใครแล้วได้ห้าสิบสามคราวนี้เหลือยี่สิบห้าอย่างเงี้ยแล้วตัวเองก็อ้างว่าประชาชนเรียกร้องนะให้ให้กลับมาเล่นการเมืองหรือคุณเดชอิศก็ว่าประชาชนเรียกร้องให้มาเป็นรัฐบาลเนี่ยคือประชาชนที่ไหนคนข้างบ้านว่ะคุณก็ต้องพูดตามมารยาทแต่ประชาชนส่วนใหญ่
อืม อืมครับ อืม
ผมว่าในประชาธิปัตย์ส่วนใหญ่เองเขาไม่ได้เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับมันถึงมีแฮชแท็ก
ครับ
save ประชาธิปัตย์กันวอดวายแต่มัน save ไม่ทันละเขาจูบปากกันเรียบร้อยแล้วคุณ
เออเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นแบบที่คุณชวนบอกคือไม่ถึงขั้นสูญพันธุ์แต่ว่าเสียความนิยมไป
นะครับ ครับ
ในพื้นที่ภาคใต้นะฮะการทำหน้าที่ฝ่ายค้านบ้างอาจารย์ครับระหว่างพรรคประชาชนกับพลังประชารัฐอาจารย์มองว่าภาพที่ออกมาจะเป็นยังไงบ้าง
โอ้ผมคิดว่าต่างคนต่างทำหน้าที่ประชาชนก็ทำหน้าที่ในฐานะเป็นมอนิเตอร์อย่างเข้มข้นต่อไปส่วนพลังประชารัฐผมผมค่อนข้างปรามาสนะคุณ
ฮะ
MONAI เขาอภิปรายไม่เป็นน่ะ รอเป็นรัฐบาลอย่างเดียวรอคือ
อืม อืม
พูดก็ไม่มีเสน่ห์ผมฟังหลายคนแล้วไม่มีไม่มีน้ำอ่ะไม่มีอะไรเลยแล้วก็
ๆ คุณชัยวุฒิก็พูดมันเลยนะ
ตัว อะไรนะ
คุณชัยวุฒิก็พูดมันอยู่นะ
คุณชัยวุฒิไม่ได้เป็นสสไงต้องรอต้องรอบิ๊กป้อมลาออกอ่ะถึงจะเลื่อนลำดับเข้ามา
ถ้าอาจจะอภิปรายแบบดุเด็ดเผ็ดมัน อ๋อ เออ ๆ ใช่ ๆ ๆ ลืมไป ใช่ไหมครับ
เนี่ยก็เท่านั้นเองไม่มีตัวจริงๆคุณนะพลังประชารัฐไม่มีเสน่ห์ในการที่จะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านหรือกระทั่งอภิปรายตอนเป็นรัฐบาลก็พูดก็ไม่เป็นนะคือไม่รู้จะทำยังไงคือก็ด้วยความเคารพนะหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าว่าอย่างนี้เลยคือพลังประชารัฐเนี่ยกลายเป็นเหมือนไส้ติ่งทางการเมืองอ่ะไม่มีประโยชน์ในร่างกายของของคำว่าในสถาบันของพรรคการเมืองอ่ะคุณจะอยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้แต่ถ้าคุณอักเสบขึ้นมาเห็นไหมเขาก็ตัดทิ้งออกน่าสงสารนะ
อ๋อ ครับ อืม อืม
ในแง่หนึ่งคือการรวมตัวเหตุการณ์เฉพาะกิจแล้วมันก็ค่อยย่อยสลายหรือการแตกกระจายความต้องการของแต่ละคนเองในอนาคตคุณคิดว่ากลุ่มกำแพงเพชรกลุ่มเพชรบูรณ์เขาจะอยู่พลังประชารัฐตลอดไปอ่ะก็ไม่น่าจะใช่
ครับ อืม
ไม่มีอะไรจะมาชูได้อีกแล้วนะครับ
อืม ครับ มีโอกาสจะย้ายพรรค หรือแม้กระทั่งในอนาคตอาจจะทำอะไรบางอย่างเพื่อขอให้ขับออกจากพรรคก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ โมเดลนี้
ครับครับ
เออ เรื่องของรัฐบาลคุณแพทองธารกับการจัดตั้งฟอร์มรัฐบาลรูปแบบนี้ออกมา อาจารย์มองว่าที่เหลืออีก สาม ปีอยู่จนครบโดยมีคุณแพทองธารเป็นนายกไหม หรือจะเป็นยังไงครับ
เออผมคิดว่าไม่น่าจะครบมันเหนื่อยมากเพราะโดนร้องโดนจับโดนจับผิดตลอดเวลาครับแม้กระทั่งการที่อ่าคุณแพทองธารไปช่วยน้ำท่วมที่ทางน่านเห็นไหมดูกระทั่งว่าผัดข้าวติดแก๊สไม่ติดแก๊สเนี่ยแต่ว่าคนไม่ชอบรวมตัวกันเร็วนะถึงการปฏิกิริยาหรือความแบบหมั่นไส้หรืออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นห่วง
เนาะ อาๆ ครับ
เกรงว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยในภายภายใต้ของคุณแพทองธารจะไม่ต่างอะไรคุณเศรษฐานะครับขับเคลื่อนงานเหมือนระบบกลไกการงานรูทีนงานไปแสงวิสัยทัศน์ปาฐกถาอะไรลักษณะแบบเนี้ยเพราะทำอะไรมาก็เกรงว่าจะโดนร้องไปหมดลำบากเหมือนกันนะนะครับผมคิดว่าคือต้องประเมินปีต่อปีผมไม่กล้าผมไม่เชื่อว่าจะอยู่ครบสามปีไอ้แค่ปีเดียวนี่ก็เก่งมากแล้วนะมรสุมเนี่ยเพราะว่าตัวคุณทักษิณเองเนี่ยแหละฮะจะเป็นตัวสายล่อฟ้าและเป็นระเบิดเวลาให้กับตัวคุณแพทองธารเองด้วยนะครับ
ครับ เอาละชัดเจนมากเลยครับ วันนี้กราบขอบคุณอาจารย์วันวิชิตมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับคุณ MONAI ครับสวัสดีครับ
สวัสดี